สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับมื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์มา ตราดอีกแล้วครับมาแถวคลองใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์ได้มาซ่อมงานเปลี่ยนสายพานให้ลูกค้าครับแล้วก็หนุ่มบุรีรัมย์เห็นรถ ส้มตำไก่ย่างขายข้างทางพี่น้องไปแล้วผมพาไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ เพิ่นอยู่ พุ่นอยู่ทางหน้าครับพี่น้องเราไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องพุ่นเห็นบ่พี่น้อง พุ่นอยู่ฝั่งพุ่นเต็นท์แดงๆน่ะ แม่นล่ะแม่นบ่ล่ะแม่นคันเดียวกันบ่เบิ่งก่อน บ่แม่นบ่แม่นไปอีกไปอีก โน่นโน่นเต็นท์สีน้ำเงินมอไซค์จอดอยู่พุ่น เออเราต้องตีรถเลี้ยวกลับ เรือหันไปเลยก็ได้ แต่เลี้ยวกลับก็ดีเนาะถูกกฎจราจรนี่ครับพี่น้อง รถมอไซค์รถเข็นขายข้างทาง เดี๋ยวเลี้ยวรถกลับก่อนพี่น้อง นี่ สโลแกนใหม่ของหนุ่มบุรีรัมย์หิวไสจอดนั่นว่าพี่ ฮะ หิวไสจอดนั่นเนาะ นี่เพราะว่ามันเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องหนุ่มบุรีรัมย์ต้องกลับรถ ต้องกลับรถครับ ไป เนี่ย นี่ครับ ถึงร้านเพิ่นแล้วครับนี่ครับเนี่ย ส้มตำรถเข็นรถมอไซค์ซาเล้งพี่น้องไป นี่ครับพี่น้องแซ่บๆนำกันไป นี่ครับผมมาฮอดแล้วครับ ว่าหันมาแต่อ่าวใหญ่ นี่ครับ นี่แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนหยังก่อคนเหนือบ่ครับ
จ้ะ
คนเหนือ มาอยู่ตราดกี่ปีแล้วครับ
3 ปีจ้ะ
อ๋อ เพิ่นขายมา3 ปีแล้วครับชื่อร้านอิหยังรถเข็นอิหยังนี่
เจ๊แอนสปาตำ
ฮะ
เจ๊แอนสปาตำจ้ะ
ยายแอน
เจ๊แอนสปาตำ
เจแอนสปาตำนี่ครับป้ายเพิ่นครับพี่น้อง แล้วผมจะขอถ่ายรูปกับเพิ่นอยู่ นี่ FC เนาะผู้ใดสิมาเบอร์โทรตามนี้ครับออกจากโรงพยาบาลตราดยิ่งยาวมาเลยครับเลยปั๊มปตท.มานิดนึงครับนี่ครับร้านเพิ่นอยู่นี่เลย ขับมาจากโรงพยาบาลตราดอยู่ฝั่งซ้ายมืออ้าวพี่เอกมายืน เอ้าบ่มีถ้วยเลยมีถ้วยบ่ครับ เอา ส้มตำปูปลาร้า แล้วก็ไก่ย่าง เนาะ เฮาลืมพกถ้วยมาอีกมื้อนี้ นี่ครับส้มตำเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บจอดอยู่นี่ประจำเลยบ่ครับ ครับเพิ่นเป็นคนเหนือนะครับมาอยู่ตราด3 ปีช่วง โควิดนี่เป็นจั่งใดครับยังพอได้อยู่เนาะ ครับเศรษฐกิจเฮาแบบนี้เฮาก็สู้ไปล่ะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ อันนี้เพิ่นบ่ได้ตำให้หนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเด้
ลูกค้าโทรมาสั่งจ้ะ
เพิ่ นตำให้ลูกค้าอยู่อันนี้ตำหยังตำปลาบ่ ฮะ
ตำป่าจ้ะ
เออนี่เอาแบบนี้ดีกว่า เอาตำปลานี่พี่น้อง แซ่บๆนำกันไก่นี่ฮ้อนๆเลย นี่ครับ สโลแกนใหม่ของหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับหิวไสจอดนั่นครับพี่น้องร้านนี้ผมจ้องมาโดนแล้วแหละว่าผมเลยไปดูผมว่าสิมาถ่ายรายการอยู่หลายเที่ยนะครับบ่ได้จอดจักเที่ยมื้อนี้โอกาสดี นี่ครับ พุ่นน่ะ ตำปลาเพิ่นพี่น้อง แซ่บๆพุ่น โอ้ แม่นๆนี่ล่ะเอาแบบนี้ล่ะเฮา นี่ว่าน้ำตกพุ่นเด้พี่เอก
เดี๋ยวไป
อ๋อ
ที่ลาบ
เฮาสิกินนี่หรือไปกินข้างทางคือเก่า
ไม่มีอะไรใส่อ่ะ
กินนี่มันบ่มีหม้องกินเนาะ อืม
ไม่มี แดดเนาะ
เดี๋ยวหนุ่มบุรีรัมย์สั่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นตำให้หนุ่มบุรีรัมย์แล้วอ้าวถ่ายให้แหน่ หิวพี่น้องชิมเบิ่งก่อนนี่สดๆเลย แล้ว เอาหยังวะ นี่ เอาเนื้อก่อน แซ่บๆจากเตาพี่น้อง แม่ค้ากำลังตำให้อยู่ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาซื้อร้านเพิ่นบอกว่ามา เบิ่ง จากช่องหนุ่มบุรีรัมย์มาครับพี่น้องมาได้เลย เลยโรงพยาบาลตราดมาประมาณ2 กิโลแหละพี่น้อง สังเกตปั๊มปตท.ครับเลยมาหน่อยหนึ่งแมนเลยครับ ครับ <coughs> มาเลยลูกค้าคนหลายหลาย ครับใจแซ่บ ตำปลาข้าวเจอหรือเปล่า ลูกค้าคนมาเตือนหลายหลาย
เหลือไม้เดียวนะ
จ้ะยังไม่ทันได้ย่างเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับอร่อยแซ่บแซ่บเอาของผมไหมเนี่ย ผมสละให้แล้วผมจะเอาอันอื่น
อ่าอะไร
ครับ ครับเพิ่ม
เที่ยวใส่ถ้วยไปเลยนะ
ว่าใส่ถุงครับเราเอาถ้วยแยก แซ่บพี่น้องแซ่บเดี๋ยวไปต้มตอนกินเลยครับ กินนี่เละ ขึ้น
ฉีดไปนี่
มาครับพี่น้องนี่ครับถึงตอนกินพุ่น ดาราช่องหลัก ตำหยังเกาะตำปลาบ่
หรือเปล่า
โอ้ใส่ฮอดอันอิหยังเกาะหอยดองเนาะ
ดองคือดอง
มีโอ้ มีหอยดองมีเห็ดหูหนูมี
ไม้
หน่อไม้มีอันโอ้แมงวีหลายปัดนะพี่ เห็ดหูหนูก็มี
อืม
แซ่บบ่
เจ็บเจ็บ
นี่พี่น้องบรรยากาศหิวไสกินนั่น อือหือ กับไก่ หนังไก่พี่น้อง บรรยากาศริมทาง ข้างหลัง รีวิวหญ้าสวยๆพุ่นครับถนน นี่ครับข้างถนนอีกแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน พุ่นป่าหญ้าสวยๆป่าผักเกษตร ดาราช่อง แมงวี ปัดปัด
เออ
พี่น้องแซ่บๆ หนัง ครับ เข้าเห็นห้องมันแตกวะ
ไม่อยู่ตำป่านี่นะมันก็กินอาหารเนาะ
พี่น้อง ตำปลา โอ้ แซ่บพี่น้อง บรรยากาศข้างทางคือเก่าพี่น้องหิวไสจอดนั่น ซื้อมาจากร้านเจหยังเกาะ
JN
ใช่เปล่า
ยา JN สปะอะไรนะสปะตำอะไร
ไปเบิ่งอยู่ หน้าคลิปก็แล้วกันพี่น้อง ซื้อร้านเจหยัง เป็นรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งพี่น้อง พี่เอก เพิ่นสั่งข้าวอาหารตามสั่งมามื้อเช้าพี่น้อง
ซีดเลยซีดเลย
อืม อืม ใช้ได้เลยว่ะฮะ
อร่อย คนเหนือนี่
คนเหนือเจ้า เหนือ อืม อืมพี่น้อง แซ่บ ตำป่า นมเส้นพี่น้อง มาสูตรนำกัน เนี่ย อืม อืม กินบ่หลายพี่น้อง เสียงรถดังหน่อยเด้อพี่น้องจักหน่อย บรรยากาศป่าไม้เขียวๆพี่น้อง ดาราช่องหลัก เพิ่นกินข้าวกล่องมื้อนี้เพิ่นสั่งมาก่อนข้าวกล่อง จักคิดจั่งใดสั่งข้าวกล่องมามื้อนี้ ฝากบอกเมียแหน่ ตรงนี้โควิดเด้อบ่ได้กลับบ้านดอก อืม อืม เจ้าสั่งผัดกะเพราหยัง
ทะเล
ทะเลบ่ ปีกไก่พี่น้อง
นานไปหน่อย
นี่
เปียกไปแล้ว
อื้อหือ แซ่บบ่แซ่บของเพิ่นอีหลี เนี่ยบอกเมียเจ้ามา ติดตามช่องข่อยนี่สิได้เห็นผัวซุมื้อรีบ โอ้ยมาติดตามตลอดแล้วว่าผัวไปไสไปไส <laughs> นี่ครับพี่น้อง พี่เอก เนี่ยเพิ่นก็สิได้เฮ็ดคลิปนำหนุ่มบุรีรัมย์เก็บซุมื้อแหละครับ เพราะว่าเฮ็ดงานนำกัน อิ่มแล้วบ่ เนี่ยแต่อร่อยดีเนาะ
อืม
ถ้าเผ็ดนิดนึงเนี่ยพอดีเลยเราว่าเอากลางเนาะ
กลางนี่แหละกลาง
นี่พี่น้อง ตำปลา แซ่บๆ ข้างทางพี่น้อง ครับ ไอ้เหลืออีก โอ้ใช้ได้เลยบ่เนาะได้กินทุกแนวบ่เนาะ แซ่บดีพี่น้อง เออเฮ้ย คิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านนอกพี่น้อง มันไม่ต้องไปอยู่บ้านนอกครับอยู่จันทน์ FC คนอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดบรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ หนุ่มบุรีรัมย์ก็สิสรรหาคลิปแบบ บรรยากาศบ้านๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เนี่ย ขับรถไปไสกินข้าวข้างทางพี่น้อง แบบสมัยตะกี้ ตอนหนุ่มบุรีรัมย์น้อยๆ เนาะ ถ้าเดินทางไปหาพี่น้องข้ามต่างจังหวัดนี่ผู้เฒ่าสินึ่งข้าวเหนียวทอดหมูทอดหยังเด้ แล้วก็มีปลาแดกบองจอดกินข้างทางนี่เนาะเห็นบ่ นี่ครับหนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดคือ สมัยผู้เฒ่าพี่น้อง บรรยากาศ
ดอกกระเฉดนี่เหรอ
มันแม่นผักเกษตรน้ำบ่
อืม
มันเป็นหญ้าพันธุ์นี่เปล่า เนาะพี่น้อง
เฉด
หมด กินง่ายๆพี่น้อง พี่เอกอิ่มก่อนอีกแล้ว มาเริ่มให้มันหมดเนี่ย ส้มตำเนี่ย เอาพี่น้อง ครับ โอ้ เฮียสดๆเลย ปูไปยำ ปูสดบ่ สดบ่ กินแล้วก็บ่แม่นนี่เด้กินแล้วก็มี ภารกิจอีกเด้พี่น้องไปส่งของอีกเนี่ย ตำปลายั่วๆ เฮียแตกเฮียแตนนะพี่น้อง ย้อนแสงแหน่จังหน่อยเด้อ ว้าอิ่มแล้วพี่น้อง ครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมน้ำเด้อครับพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้องคลิปที่หนุ่มบุรีรัมย์ลงครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผู้ใดผ่านมาทางตราดหรือไปทางคลองใหญ่นะพี่น้องเนาะ ผ่านโรงพยาบาลตราดไปถึงปั๊มปตท.ร้าน เจแอนหรือเจหยังนี่ล่ะดาวหนุ่มบุรีรัมย์มันอยู่ทางหน้าคลิปเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาลงหน้าคลิปแล้วนั่นแหละผ่านไปถ้าผู้ใดหิวข้าวหรือบ่ทันกินข้าวรถเพิ่นจะเป็นมอไซค์ซาเล้งขายข้างทางเลยพี่น้องเลยปั๊มปตท.ไปประมาณ100เมตรเนาะ ประมาณ100เมตรเลยปั๊มปตท.ไปครับพี่น้อง ก็จะเริ่มไปอุดหนุนเพิ่นเด้อครับผู้ใด ได้เบิ่งคลิปนี้ที่หนุ่มบุรีรัมย์ กิน อยู่ร้านเพิ่นก็ไปบอกว่าอ๋อเบิ่งมานำคลิปช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับคนขายเพิ่นก็สิได้มีกำลังใจโอ้ คนนั้นมาเฮ็ดรายการให้เพิ่นเบิ่งตัวนี่เพิ่นได้มาครับช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะไป ก็จะเริ่มกด กระดิ่งให้หนุ่มบุรีรัมย์เด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ